สาธยาย คำสอน เกี่ยวกับสัจธรรม ความจริงของชีวิต ที่เราสาธยาย ด้วยวาจา ด้วยการเปล่งคำพูดออกมา เราก็ควรจะพิจารณา ด้วยใจของเรานะ ตามไปด้วย คำสอนเกี่ยวกับความจริงของชีวิตนี่ ที่เราสาธยายทุกเช้า มีหลายระดับ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานนะไปจนถึงระดับที่ ลึกซึ้ง หรือเป็นธรรมะขั้นสูง ที่เรา ควร พิจารณาใคร่ครวญด้วย ธรรมะขั้นสูงเนี่ย ข้อหนึ่งคือ คำสอนเรื่องอนัตตา ซึ่งแปลว่าเนี่ย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ว่า ไม่มีตัวตนของมันเองหรือว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน บางทีนั่นก็เรียกว่าว่างเปล่าจากตัวตนแม้ว่า จะเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ จะเป็นหินจะเป็นเสาจะเป็นพื้นเรือนหรือร่างกายของเราเนี่ยสัมผัสได้นั่นแหละ มันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่า มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หมายความไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ ที่คงที่คงตัว หรือเป็นอิสระจากสิ่งใด คำสอนเนี่ยหรือความจริงข้อนี้มัน ความจริงที่ ลึกซึ้ง แล้วก็เข้าใจยาก ที่เข้าใจยากส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ใจเราเนี่ยไม่ค่อยยอมรับ ความจริงข้อนี้เท่าไหร่ เพราะมัน สวนทางนะกับ มันไม่ใช่แค่สวนทางกับสามัญสำนึกนะแต่มันยังขัดแย้งกับ กิเลส ในใจเรา ว่ากิเลสเนี่ยมัน มีความหวงความแหนนะมันมีความยึด ในสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวเป็นตน โดยเพราะ ร่างกายเนี่ยนะมันก็ยึดว่าเป็นเรา มีเรามีกู ซ่อนอยู่นะ หรือว่าเป็นเจ้าของร่างกายนี้ แล้วก็พยายามยึดทุกอย่างนะเป็นกูของกูนะเป็นเราเป็นของเรา เรียกว่าไม่หยุดหย่อนเลย นั่นจะให้เข้าใจเรื่องอนัตตามันก็เลย ยอมรับไม่ได้เข้าใจยาก แต่ว่าแต่อนัตตาเลยนะแม้กระทั่งอนิจจังเนี่ย ใจเรา บางทีก็ไม่ยอมรับนะทั้งที่ มันก็เห็นอยู่ชัดๆนะว่าทุกอย่างนี่มันไม่เที่ยง แต่ว่าใจเนี่ยมัน หรืออีกอย่างนึงคือกิเลสนี่มันยึดนะมันอยากให้ทุกอย่างมันเที่ยง อยากให้ร่างนี้มันเที่ยง อยากจะให้ทรัพย์สมบัตินี้มันเที่ยง นั้นพอได้ฟังคำสอนเรื่องอนิจจังเนี่ย แม้จะ ยอมรับนะแต่ว่า มันก็ยอมรับอยู่ในระดับหัวสมองเหตุผลแต่ว่าอารมณ์หรือจิตใจมันไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ นั้นพอ ข้าวของเสื่อมเสียร่างกายแก่ชรา คนรักล้มหายตายจากไปมันก็เลย ยอมรับไม่ได้มันก็เศร้าโศกเสียใจโกรธแค้นคับแค้น นี่ขนาดอนิจจังนะ ถ้าอนัตตานี่ยิ่ง เข้าใจยากแล้วก็ยอมรับได้ยากเข้าไปใหญ่ แต่ก็เป็นเรื่องที่เรา ควรจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะถ้าไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะ มีความยึดความอยากในสิ่งต่างๆ ยึดว่าไม่ใช่แค่เที่ยงนะแต่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา แล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามใจเรา ทั้งที่ มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราไม่มีอะไรที่เราจะบังคับบัญชาหรือควบคุมให้เป็น ไปตามใจหวังของเราได้ ในเรื่องคำสอนนะเกี่ยวกับอนัตตาเนี่ย ในด้านหนึ่งก็ท่านก็อธิบายว่าเนี่ย ที่ทุกอย่างเป็นอนัตตาเพราะว่า เราควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ ถ้าเป็นของเราจริงนะเราก็ต้องสั่งมันได้ สั่งร่างกายนี้ไม่ให้แก่ สั่งทุกขเวทนาให้ดับไปไม่ให้เจ็บไม่ให้ปวดเกิดขึ้น สั่งใจไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน แต่ก็สั่งไม่ได้ นะ และเมื่อสั่งไม่ได้เนี่ยมันจึงเป็นอนัตตา อันนี้ก็เป็น คำอธิบายอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องอนัตตามากขึ้น แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะ ท่านก็ สอนโดยเริ่มต้นจากอนิจจัง นะ อย่างที่พระเจ้าเนี่ยนะ ได้สอนปัญจวัคคีย์ นะในอนัตตลักขณสูตรเนี่ย ท่านก็ถามปัญจวัคคีย์ว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือสุขเล่า คำตอบคือเป็นทุกข์ และสิ่งใดที่เป็นทุกข์ สิ่งนั้น จะเรียกว่าเป็นตัวตนได้ไหม ไม่ได้พระเจ้าข้านะ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็ต้องไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน งั้นเราจะเข้าใจเรื่องอนัตตาได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จาก การเห็น ความจริงเรื่องอนิจจัง เมื่อเห็นว่ามันเป็นอนิจจังเมื่อเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจัง งั้นสิ่งทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์เมื่อสิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ มันย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน การอธิบายตามลำดับเนี่ยก็ทำให้ปัญจวัคคีย์นี่เข้าใจ เรื่องอนัตตานะจนกระทั่งบรรลุอรหัตผลได้ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมาก และที่จริงแล้วเนี่ย ความจริงทั้งสามประการนี้มันก็ ล้วนแต่สะท้อนความจริงอย่างเดียวกันแต่ว่า เรียกคนละแง่หรือกล่าวคนละแง่ สุดแท้ว่าเราจะมองในมุมไหน ธรรมะ ที่สอนให้เราเห็นหรือเข้าใจเรื่องอนิจจังเนี่ยมันก็พาเราให้เข้าใจเรื่องอนัตตาได้ อย่างตอนที่พระเจ้าเนี่ยแสดง ปฐมเทศนาเนี่ยธรรมจักรปวัตตนสูตรเนี่ย จนกระทั่งพระโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย ท่านเห็นธรรมหรือเห็นความจริงว่าอะไรก็เห็นความจริงว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อม มีความดับไปเป็นธรรมดา ประโยคสั้นๆเนี่ยนะมันก็สะท้อนทั้งอนิจจังก็ได้นะ แล้วมันก็แสดงเห็นถึงความเป็นทุกขัง คือมีเกิดแล้วก็มีดับ นอกจากมันไม่เที่ยงแล้วมันก็ยังไม่คงตัวไม่คงที่ เรื่องอะไรก็ตามที่มันดับได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่มีมันก็ไม่มีตัวตนของมันเอง เพราะถ้ามีตัวตนมันก็มีความยั่งยืน นั้นประโยคที่ว่าเนี่ยหรือภาษิตที่ว่าเนี่ยสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาเนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตา สุดแท้แต่ว่าเราจะมองในมุมไหน ในทำนองเดียวกันนะเมื่อ อุปติสสะซึ่งภายหลังเป็นพระสารีบุตรเนี่ยถามพระอัสสชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ ว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไร เพราะว่าพระอัสสชิบอกว่าเนี่ย ศาสดาหรืออาจารย์ของท่านคือพระพุทธเจ้า พระอุปติสสะนะศรัทธาเลื่อมใสในพระอัสสชิ ที่มีอากัปกิริยาสงบ เย็น ก็เลยอยากจะรู้ว่าเนี่ยครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยสอนอะไร พระอัสสชิก็เลยตอบว่าเนี่ย สิ่งใด นะ เกิดแต่เหตุ ธรรมใดเกิดแต่เหตุธรรมใดนี่ก็หมายถึงสิ่งใดเนี่ยนะ สิ่งใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตกล่าวถึงเหตุแห่งสิ่งนั้น และความดับแห่งสิ่งนั้น พระมหาสมณะ มีวาจาเป็นปกติเช่นนี้ ประโยคสั้นๆเนี่ยก็ทำให้ ท่านอุปติสสะนี่ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน ประโยคนี้ก็เหมือนกันนะหรือภาษิตนี้ก็เหมือนกันนะ สิ่งใดเกิดแต่เหตุนะพระตถาคตกล่าวถึงเหตุ แห่งสิ่งนั้นและความดับแห่งสิ่งนั้น และสิ่งนั้นที่ว่านี่ก็คือสิ่งทั้งปวงนั่นแหละ ซึ่งหมายความว่า มันไม่เที่ยงนะ และเมื่อมันมีความดับ ความเสื่อมไปมันก็แสดงว่าเป็นทุกข์ และการที่มันดับได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน รวมทั้งการที่มันเกิดขึ้นได้เพราะมีเหตุเนี่ย มันก็แสดงว่ามันไม่มีตัวตนของมันเองแต่เกิดขึ้นจากปัจจัยหรือเกิดขึ้นจากเหตุ นะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะ ที่ช่วยเราเข้าใจเรื่องอนัตตา เริ่มต้นจากอนิจจังทุกขังแล้วก็ สรุปมาลงที่อนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ที่จริงก็ยังมีคำอธิบายนะ หรือมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะเป็นคำอธิบายอีกทางหนึ่ง นั่นคือท่านก็เชื่อว่าเนี่ย ทุกอย่างเป็นอนัตตาได้ก็เพราะมันเกิดขึ้นจากเหตุจากปัจจัย เพราะมันมีเหตุมีปัจจัย มันจึงเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นสัจธรรมความจริงนะซึ่ง มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะว่าอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาก็แปลว่า ภาวะ ที่มี สิ่งหนึ่งเป็นปัจจัย หรือความที่มีสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัย ความที่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงมี หรือบางทีก็พูดง่ายๆว่าเนี่ย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอันนี้ก็ เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะที่เรียกอิทัปปัจจยตา ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็ เป็นความจริงอีกด้านหนึ่ง ของ คำสอนเรื่องอนัตตา อนัตตาคือว่างเปล่าจากตัวตน และที่ว่างเปล่าจากตัวตนก็เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวตนของมันเองแต่มันเกิดขึ้น จาก การที่มีเหตุปัจจัย อย่างเช่นนะ ร่างกายเราเนี่ยนะ มันมีขึ้นมาได้เพราะมันมีเหตุมีปัจจัย ที่เห็นชัดๆง่ายๆคือมัน เกิดขึ้นจากอวัยวะต่างๆ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ มากมาย มาประชุมรวมกัน แล้วก็สัมพันธ์กัน อย่างดีก็เกิดเป็นร่างกายขึ้นมา ถ้าเอาอวัยวะต่างๆแต่ละชิ้นแต่ละส่วนออกไป ในที่สุดก็เหลือแต่ความว่าง ไม่มีร่างกายหลงเหลืออยู่เลย อันนี้เรียกว่าอนัตตานะคือว่างเปล่าจากตัวตน หรือที่ได้ใช้คือ รถยนต์เนี่ยนะรถยนต์เนี่ยมันก็มีขึ้นมาได้เพราะมันมี ชิ้นส่วนต่างๆนับร้อยนับพัน เมื่อเอามาประกอบกันครบถ้วนก็เป็นรถ และเมื่อถอดชิ้นส่วนไปทีละอย่างทีละอย่างแยกไป จนหมด ก็ไม่เหลือตัวรถเลย อันนี้ก็เรียกว่า ไม่มีตัวตนของรถนะ รถไม่ใช่ตัวตนอันนี้ก็เรียกว่าอนัตตา การที่สิ่งต่างๆมีขึ้นมาได้เนี่ยเพราะอาศัย สิ่งอื่นเป็นปัจจัยเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา เห็นได้ไม่ยากนะ ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่ใช่แค่มีเมล็ด นะเท่านั้นนะ มันยังต้องอาศัยองค์ประกอบหรือเหตุปัจจัยอย่างอื่นด้วย เช่นฝน นะ อุณหภูมิ ความชื้น อากาศนี่มีตั้งแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะเพื่อช่วยในการสังเคราะห์แสง และรวมถึงออกซิเจนด้วย แล้วถ้าเรามองให้ดีๆเนี่ยนะโอ้การที่จะมีน้ำได้มันก็ต้องมีเมฆ นะหรือว่ามีลำธาร มีเมฆได้ก็ต้องมีดวงอาทิตย์ ที่ทำให้น้ำระเหยกลายเป็นเมฆ การที่จะมีต้นไม้แต่ละต้นเกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่ามีเมล็ด มีปุ๋ยและมีคนปลูกนะแต่มันยัง อาศัย เหตุปัจจัยต่างๆมากมาย ตั้งแต่เมฆ ที่ลอยอยู่บนฟ้าจนกระทั่งไปถึงดวงอาทิตย์ ที่อยู่ห่างไกลจากโลก อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความจริงนะ ที่จะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องอิงอาศัยสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ใช่แค่องค์ประกอบภายใน อย่างเช่นร่างกายของเรานี้ไม่ใช่แค่ มีขึ้นมาได้เพราะมี ปอดมีตับมีหัวใจมีกระโหลกมีกระดูก อันนั้นเป็นปัจจัย องค์ประกอบภายใน ถ้านั้นไม่พอนะมันต้องอาศัยสิ่งอื่นอีกนะ เช่น ต้องอาศัยน้ำต้องอาศัยอากาศต้องอาศัยอาหาร อาหารนี่จะมาได้ยังไงนะโอ้ มันต้องเช่นข้าวเนี่ยก็ต้องมีคนปลูก มันต้องมีเมฆมันต้องมีฝน มันต้องมีแหล่งน้ำมันต้องมีดวงอาทิตย์ ไม่มีสิ่งนี้เนี่ยมันก็ไม่มีข้าวไม่มีข้าว ร่างกายเราก็อยู่ไม่ได้ เช่นเดียวกันนะไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเราก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีป่าไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มี สิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ มันก็ไม่มีออกซิเจนนะเพราะอย่างที่เรารู้เนี่ยออกซิเจนเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยต้นไม้แล้วก็อาศัย สิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆมากมายในมหาสมุทรเนี่ยที่เรียกแพลงก์ตอน ที่มันให้ออกซิเจน แก่ สัตว์ในโลกนะ อันนี้เราเป็นปัจจัยภายนอกนะ ควบคู่ปัจจัยภายใน คืออวัยวะต่างๆในร่างกายก็ทำให้เกิดร่างกายนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ การที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาได้เนี่ย มันก็เพราะมี เหตุมีปัจจัยมากมาย ไม่ใช่แค่สิ่งเดียวแล้วก็ไม่ใช่แค่สองสิ่งนะแต่ว่ามากกว่านั้น ประชุมรวมกันอิงอาศัยกันสัมพันธ์กันจนทำให้เกิดมี สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา และถ้าไม่มี องค์ประกอบเหล่านี้ สิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้น การที่สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นหรือว่า สูญสลายหายไปเนี่ยเรียกว่าอนัตตาคือไม่มีตัวตนหลงเหลือหรือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่การที่มันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยต่างๆมากมาย ที่มาประชุมกันสัมพันธ์กัน อันนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ซึ่งก็เป็นความจริง ที่ แสดงออกมา คนละแง่ ที่พูดอธิบายคนละแง่แต่ว่าแสดงความจริงอย่างเดียวกัน งั้นถ้ามองให้ดีเนี่ยนะ เวลาเราพูดถึงอนัตตาแล้วเรานึกถึงความว่างเนี่ย ในแง่หนึ่งเนี่ย ถ้ามองดีๆเนี่ยโอ้มันเต็มไปด้วย สิ่งต่างๆมากมาย ที่รวมกันเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งนั้น อย่างเก้าอี้เนี่ยนะ ในแง่หนึ่งเนี่ย ถ้าเรามองด้วยหลัก ความจริงคืออนัตตาเนี่ย มันก็ว่างเปล่าจากตัวตนนะเก้าอี้เนี่ย แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะโอ้มัน มีอะไรมากมาย ให้เราเห็นนะอย่างท่านติณทันท่านบอกเนี่ย เมื่อเรามองเก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ย เธอมองเห็นดวงอาทิตย์ไหม เธอมองเห็น ป่าไม้ ซึ่งทำให้มี ต้นไม้ อันเป็นที่มาของเก้าอี้ตัวนี้ไหม เธอเห็นเมฆ ที่ หลั่ง หยาดฝนลงมาเพื่อบำรุงต้นไม้ อันเป็นที่มานะของเก้าอี้ตัวนี้หรือเปล่า แล้วคนตัดไม้ล่ะเธอเห็นไหม เห็นครอบครัวเขาไหม ว่าจะมีต้นมีคนตัดไม้ได้ก็ต้องมีพ่อมีแม่ แล้วคนตัดไม้จะอยู่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีข้าวปลาอาหาร ท่านพิษบอกว่าเนี่ยให้มองเวลามองเก้าอี้เนี่ยให้มองเห็น สิ่งต่างๆอีกมากมาย ที่ทำให้เกิดมีเก้าอี้ตัวนี้เนี่ย พูดง่ายคือว่าเก้าอี้เกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่า เกิดขึ้นได้จากสรรพสิ่งที่ไม่ใช่เก้าอี้ ไม่ใช่แต่เก้าอี้อย่างเดียวนะกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ย มันมีขึ้นมาได้เนี่ยเพราะอาศัยดวงอาทิตย์ อาศัยเมฆอาศัยต้นไม้ อาศัยคน ปลูกต้นไม้อาศัยคนตัดต้นไม้ อาศัยข้าวปลาอาหาร ในขณะที่เราเห็นความว่าง คือว่างเปล่าจากตัวตน ในสิ่งต่างๆเนี่ย อีกแง่หนึ่งเราก็เห็น สรรพสิ่ง ที่ก่อให้เกิดหรือเป็นเหตุปัจจัย ให้มีสิ่งนั้นขึ้นมา ถ้ามองด้วยอนัตตาเนี่ย ทุกอย่างก็ว่างเปล่าจากตัวตน แต่ถ้ามองด้วยหลักอิทัปปัจจยตาเนี่ย ก็จะเห็นสิ่งต่างๆเรียกว่าสรรพสิ่งเลยก็ว่าได้หรือว่าสิ่งต่างๆนับไม่ถ้วน ที่เป็นปัจจัยให้ สิ่งนั้นเกิดขึ้น อันนี้คือความจริงนะคือสัจธรรมที่ จะเรียกว่าลึกซึ้งกันนะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะ ขัดแย้งกัน ความจริงสัจธรรมหรือคำสอนข้อหนึ่งเนี่ยทำให้เราเห็นความว่าง แต่ความจริงหรือคำสอนอีกประการหนึ่งก็ทำให้เราเห็นถึง การเกิดขึ้น ของสรรพสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น นี่ถ้าเราเห็นถึงความสัมพันธ์ของสิ่งใดถ้าเราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการอิงอาศัย หรือความสัมพันธ์ กับสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยอย่างเช่นตัวเราเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งต่างๆมากมายทั้งธรรมชาติ ทั้งป่าไม้ทั้งภูเขา ทั้งไร่นา รวมทั้งผู้คน อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวน กรรมกร ไม่ใช่แค่พ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงเท่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยตระหนักว่าเราเนี่ย เป็นหนี้บุญคุณนะสิ่งต่างๆมากมาย มันทำให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันกับสรรพสิ่งแล้วก็สรรพชีวิต ซึ่งตรงนี้มันทำให้ เกิดเมตตากรุณาขึ้นมาในใจเราได้ พุทธศาสนาเนี่ยนะ จะเน้นทำข้อสำคัญอยู่2ประการซึ่งเป็นองคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือปัญญาและกรุณา ปัญญาของพระเจ้าเนี่ยก็ทำให้พระองค์เนี่ยเห็น ถึง ความจริงที่ลึกซึ้ง หรือธรรมะขั้นสูงนั่นคืออนัตตา ที่ทำให้พระองค์เนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เพราะเมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเนี่ย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยยึด ว่าเป็นเราเป็นของเราไม่ได้ จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวาง ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งใด แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็มีกรุณาด้วย กรุณาเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่เห็น ถึงความสัมพันธ์ของสรรพสิ่ง เห็นว่าสรรพสิ่งสรรพชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่ เกื้อกูลให้เราดำรงคงอยู่ได้ กรุณา เกิดขึ้นจากการเห็นความสัมพันธ์ของสรรพสิ่ง ก็เห็นถึงความจริงที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตานั่นแหละ ทางมหายานเนี่ยเขาเน้นกรุณา และพอเน้นกรุณาเนี่ยก็จะเชื่อเห็นว่าเนี่ยโอ้เรา อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าสรรพสิ่ง แต่ทางเถรวาทเนี่ยเป็นเน้นที่ปัญญา คือเพราะปัญญาทำให้เห็นถึงความจริงเรื่องอนัตตา แต่ที่จริงทั้งปัญญาและกรุณานี่ก็ล้วนแต่มีความสำคัญนะ และปัญญาเกิดขึ้นได้เนี่ยนะ เพราะเห็น อนัตตา และถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งมากเท่าไหร่ก็จะเกิดกรุณามากขึ้น และปัญญากรุณาที่เจริญงอกงามนี่มันก็ ทำให้ จิตใจเราเนี่ย มีความ งอกงามมากขึ้น ในการที่ เรา เข้าใจความจริงทั้งอนัตตาและอิทัปปัจจยตาเนี่ย เห็นทั้งความว่าง และเห็นทั้ง ความสัมพันธ์ของสรรพสิ่ง ที่มีต่อกันและกันเนี่ย มันจึงเป็นธรรมะข้อสำคัญ ที่เราควรพยายามที่จะ ใคร่ครวญแล้วก็ เจริญ ทำให้เจริญงอกงามขึ้นมาในใจ